เรื่องเลยเนาะอะไรของเราก็ไม่รู้อ่ะ โอ๊ยสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะรถเมย์มีเรื่องจะมาฟ้องคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เนี่ยนะคะสองเจ๊ของเรานี่นะคะ ไม่มีกระจิกกระใจจะทำงานกันแล้วค่ะ สงสัยว่านี่คะจะต้องไปแอบตามผู้ชายที่บอกว่าจะมาเปิดแผงขายของที่แน่เลยใช่ไหมคะ
ใช่
ตายแล้วค่ะ
รับไปเลยค่ะแจก
รับไป
มาครับ
ค่ะ
นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะ
มาวันนี้
ตุ้ยจ๋าตุ้ยจ๋า
กินให้อร่อยเลยนะ
รถแหลกแจกแถมครับไม่ต้องซื้อครับ
ตุ้ยเอามาให้ตุ้ยเอามาให้
จากตุ้ยอ่ะใครเอามั่ง
ไม่ต้องซื้อครับขออนุญาตครับของฟรีครับวันนี้
นี่นี่นี่เอามาอีก
ไม่อั้นไม่อั้น
ขอบคุณนะคะ
โอ้ย
เอา
ขอบคุณนะคะ
จะเอาในห้องเอาในโน้น
ขอบคุณนะคะ
นี่เอาเลยครับ
วันนี้เนี่ยพาผู้ชายมาเนี่ยเจ๊นี่แบบว่า
ถอย ตุ้ยเถิบมาตุ้ยเถิบมา
ดูสิเดี๋ยวนะ คือพอเวลาผู้ชายมาเนี่ย น้องนี่ก็จะกระเด็นไปอยู่ที่ไกลๆ
ยังไม่ชินยังไม่ชินอ่ะ
เข้าใจถูกแล้วยังไม่ชินอีกเหรอเปิดตลาดเจ๊หนุ่มแมวเปิดตลาด
ตุ้ยจ๋า ขอเชิญลูกค้าทั่วฟ้าเมืองไทยมาจับจ่ายความสุขความสนุกกันได้ใน
ตลาดสดสนามเป้า
ตลาดสดสนาม
ผู้ชมสวัสดีค่ะ
ดูมีพลัง ดูมีพลังขึ้นเยอะ
อันนี้เฉพาะตุ้ยเท่านั้นที่ทำกับเราได้คนอื่นนี่เราไม่เคยเปิดโอกาสให้เลยนี่ไหนไหนไหนดูซิตุ้ยขอกิน
นี่ ระวังระวัง นี่
ฮะ
ขอกินหน่อย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อันนี้
อันนี้พี่
เรา
ฮะ
เป็นยังไงยังไงอะทำไมต้องเอามาให้กัน
ก็จะชิม ด็อกเตอร์ทาโก้
ครับมันเป็นขนมแบบว่าสไตล์เม็กซิกันครับมันจะเผ็ดร้อนอารมณ์ประมาณนี้
อ๋อ
แล้วเอามาแจกฟรีอย่างเงี้ย
ฮะ
ไม่กลัวหมดตัวหรอคะพี่ตุ้ย
เศรษฐกิจ จะดีเหรอจ๊ะ
ไม่ครับพี่เดี๋ยวผมเดินไปเก็บตังค์ที่รถ
วันนี้เนี่ยอุตส่าห์ใจดีเอาด็อกเตอร์ทาโก้มาให้เราชิมแล้ว อย่างนี้ดีกว่าตุ้ยขาเรามีสถานที่แห่งหนึ่งคืออำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ทำอะไรนะคะ
ข้าวมันไก่ชิงโชค
จำได้
เขามีอะไรที่ตื่นเต้นกว่าข้าวมันไก่ชิงโชคที่เคยทำอีกให้ตุ้ยตามไปเลย
โอ้โห
ได้ครับ
ไปค่ะ
ยังจำเรื่องข้าวมันไก่ชิงโชคที่เราเคยนำเสนอไปแล้วครั้งหนึ่งได้ไหมคะ ครั้งนี้รายการส่งหนุ่มตุ้ยไปเยี่ยมร้านเขาถึงอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีกันเลยทีเดียว มาครั้งนี้ร้านเปลี่ยนไปค่ะ ไม่มีการจับฉลากแล้วอะแต่ว่าเขามีโชว์ เป็นการโชว์เปิดขวดน้ำอัดลมด้วยแม่ไม้มวยไทยค่ะอุ๊ยตายงานนี้มีเสียว
เย้
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย พี่อภรณ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ พี่ไม่ขายข้าวมันไก่อย่างเดียวพี่มีโชว์เปิดขวดอะไรด้วยนี่แบบ
ครับก็จะมีแบบว่ามาเล่นกับลูกค้านะครับสร้างความบันเทิงใจให้ลูกค้าดูกัน
อ๋อ
นะครับทุกวันอาทิตย์ก็คือเราจะดัดแปลงนะครับจัดท่ามวยนะครับฟุตบอลตะกร้อลอดบ่วงนะครับมาผสมผสานกัน
ถ้าสมมุติถ้าเกิดผมวันหนึ่งผมอยากจะมาเรียนรู้อย่างเงี้ยพี่จะยอมสอนไหม
ผมสอนให้ได้แต่ก่อนที่สอนให้คุณไปขายข้าวมันไก่ไปยืนสับไก่ผมก่อน
จริงไหมครับ
แลกเปลี่ยนกันจริงๆ
แต่ก่อนที่พี่เอกพลจะสอนหนุ่มตุ้ยทำข้าวมันไก่ พี่เขาขอเวลานอกแป๊บหนึ่งเพื่อเปลี่ยนชุดกับแต่งหน้าค่ะ
แน่นอนกับใครอย่างไรก็ลอง
หล่อแล้วก็ทำงานกันได้
ครับการที่ไก่จะอร่อยไม่อร่อยนี่ขึ้นอยู่กับทรงผมด้วยป่ะพี่ วันหนึ่งพี่ต้มกี่กำมังกี่ตัวพี่
เรื่องนี้ ผมขายชั่วโมงละ20ตัวครับก็อยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับขายวันหนึ่ง
ก็60ตัว
นี่เลยนะครับจับงี้นะครับ
จับไก่ผูกคอตายก่อนนะฮะ
นี่ <laughs> แล้วก็ใส่ลงอย่างนี้
อารมณ์นี้
นะครับจับคอไก่ขึ้นมาอย่างนี้ครับ
ก็คอไก่เลยนะฮะ
คอจะมาปุ๊บ
อย่างนี้
แล้วก็ดึงตรงนี้ดึงตรงนี้
มา
แล้วครับใส่ลงไปเลยครับ
การต้มไก่ของพี่เอกพลเขาจะต้มแบบควบคุมอุณหภูมิค่ะ
อารมณ์ประมาณนี้
ถ้าน้ำเดือดมากเกินไปเนี่ยไม่ดี เพราะจะทำให้ไก่สุกไม่เสมอกัน ปีกจะเปื่อยแต่ข้างในเนี่ยยังแดงอยู่เลย วิธีการดูว่าไก่สุกนอกสุกในหมดหรือยังเนี่ยพี่เอกพลเขาทำแบบนี้
ครับให้จิ้มลงไปตรงๆนี้นะครับถ้าดึงไม้ออกมาปุ๊บเนี่ยไม่มีน้ำเลือดไหลออกมานะครับเป็นน้ำใสๆก็แสดงว่าสุกแล้ว
สิ่งสำคัญของการต้มไก่สูตรพี่เอกพลก็คือว่าจะต้องนำไก่ร้อนๆที่ต้มสุกแล้ว ลงไปในกระมังน้ำแข็งทันทีค่ะ
ที่เอาน้ำแข็งมาแช่เพื่อ
อย่างแรกเลยคือให้ไก่เย็นไว อย่างที่สองทำให้ไก่หนังกรอบอย่างที่สามทำให้ไก่เหลืองอย่างเวลาเราขึ้นมาปุ๊บนะคือความร้อนกับความเย็นบกระทบไปปุ๊บหนังไก่มันจะหดตัว พอหดตัวมันจะทำให้กรอบขึ้นพอไก่ไปแฝนปุ๊บมันตากลมแป๊บเดียวจะเหลืองเลย
มา ตัวครับแอนแน่ไม่เย็นเย็น
เคล็ดลับของพี่เขาสุดยอด ร้อนปะทะเย็นยินเจอหยางก่อให้เกิดความอร่อยค่ะ แต่ความอร่อยเนี่ยยังมาไม่ถึง เราต้องทำน้ำจิ้มไก่ก่อน ซึ่งเขาจะใช้กระเทียมปั่นขิงปั่น และพริกปั่นรวมกับน้ำส้มสายชูค่ะ พอได้แล้วเนี่ยก็เอามาใส่ส่วนผสมอื่นๆ
เครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับพี่
ก็มีน้ำตาลทรายนะคะเต้าเจี้ยวและซีอิ๊วหวานค่ะ
รู้แล้ว
การที่จะได้กินของอร่อยนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ อุปสรรคเพียบ ฝนก็ตกกระหน่ำไฟฟ้าก็ดับ แต่เราก็สู้ไม่ถอยค่ะ ยังถ่ายทำท่ามกลางสายฝนกันต่อไป หนุ่มตุ้ยเองก็สู้ตายเหมือนกันนะคะ ทั้งทำทั้งเสิร์ฟท่ามกลางสายฝนเลยทีเดียว เรื่องฝนนี้พี่เอกพลบอกว่าไม่ใช่ปัญหาค่ะ ให้มองเป็นเรื่องสนุก เช่นเดียวกับชีวิตอย่าไปเครียดกับมันให้มากนัก พยายามสนุกกับชีวิตให้เต็มที่ค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยพี่เอกพลก็เต็มที่กับชีวิตในทุกๆเรื่องค่ะ
ก่อนหน้านี้ผมได้ข่าวว่าพี่เคยเป็นนักมวยมาด้วยนี่ดูจาก
ใช่ใช่ครับป.4 นะครับผมก็ต่อยมวยนะหาตังค์เรียนหนังสือ
ครับ ต่อยตามงานวัดอย่างเงี้ยนะ
ต่อยมวยไทยต่อยตามงานวัดนี่ก็ค่าตัวเริ่มแรกก็50 บาท60 บาทจนขึ้นมาถึงค่าตัวถึง 30,000 บาท
ครับ
นะครับก็คือว่าเป็นดาวรุ่งภูธร
มีฉายาไหมพี่
มีครับฉายาแรกเลยที่อาจารย์ก็ตั้งให้คือบินเดี่ยวเมืองอู่ทองส่วนโตมาอีกหน่อยเริ่มเก่งเริ่มค่าตัวแพงนะครับ
เริ่มจี๊ดกว่าเดิม
ครับเริ่มไปต่อยตามภูธรใหญ่ๆก็จะเปลี่ยนชื่อมาเป็นกลยุทธ์เมืองอู่ทอง
ครับ อันนี้มาจากกล โอ้ยแล้วมันต้องแหกปากด้วยเหรอเอ้ยจะไม่ต้องแหกปากด้วยใช่ไหมเอ้ยจะไม่
เอส
เอ้ยเอ้ยโอ้ยจะร้องทำไมนอกจากต่อยมวยแล้วพี่เอกพลทำอย่างอื่นอีกหรือเปล่าชีวิตพี่เนี่ย
เนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นได้แชมป์สเก็ตของประเทศไทยมานะครับเมื่อปีพ.ศ. 2529 ได้แชมป์โรลเลอร์สเก็ตสเก็ตสี่ล้อครับ
คือแบบไปแข่งกับคนอื่นเขาอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับไปแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยครับก็ชนะเลิศมา
ได้ที่หนึ่งเลยเหรอครับ
ที่หนึ่งครับ
พี่ได้แชมป์ในด้านไหน
ลีลาครับถ้าเคยดูยิมนาสติกลีลาของผู้หญิงก็จะแบบนั้นแหละครับ นั่นแหละแบบนั้นครับ
ความโลดโผนของพี่เอกพลเนี่ยยังไม่หยุดอยู่แค่นั้นพี่เขาได้เอาเวลาว่างจากการขายของไปเรียนเพาะกายด้วยค่ะ
ครับก็เคยไปเรียนมาที่กรุงเทพนะครับเรียนมาแล้วก็ จบหลักสูตรจากกรุงเทพมาแล้วก็มาแข่งเพาะกาย
พี่โชว์กล้ามหน่อยตึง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 
นี่มาโชว์แขน
อันนี้โชว์แขน นี่โชว์ปีกลง โอ้โห วาบเขาให้โถพี่มีแค่นี้นะเป็นโชว์ผมเล่นมาเหมือนกันแต่พอดีเล่นข้างเดียว
โอ้โห อย่างนี้ต้องยอมอย่างนี้ต้องยอมต้องยอม
ตีได้เหรอต้องบอกว่า ถ้าพระเอกจะดัง
ยังไม่
อ๋อนิ้วยังอยู่
โอ้ยนี่เดี๋ยวท่าเยอะมากเลยคนนี้
ไม่แปลกใจเลยนะถ้าจะดังมันต้องรั่วนิดนึงนะคนเรา
ไม่นิดแล้วนะคะเนี่ย
ผมเรียนวิชามาก่อนฮะ
จากไหน
วิชาอะไรคะ
นี่ครับผมเรียนมาจากพี่เอกเขาเองเลยครับ
เอ๊ะเดี๋ยวไม่เข้าใจพี่ตุ้ยทำไมไม่ตบให้เป็นแผ่นกระดาษเลยล่ะคะไก่บางร้านอ่ะ
พี่เอกเขาบอกว่าเราไม่ควรจะเอาเปรียบลูกค้าครับ
เราจะขอตั้งชื่อให้พี่เอกใหม่นะคะ
เป็นชื่ออะไรคะ
ไม่ใช่ข้าวมันไก่ชิงโชคแล้วเป็นข้าวมันไก่เจ้าโปรเจกต์ วันนี้กลางคืนแกไม่นอนนะเพราะว่าแกมัวแต่ตาค้างคิดโปรเจกต์นู่นนี่นั่นอยู่
ไม่ใช่พี่คือเรื่องของเรื่องพี่เอกเขาเล่นเวทพี่เห็นแขนเขาไหมฮะเวลาการจะสับไก่ได้ด้วยความเร็วสูงขนาดนี้ เขาต้องเล่นเวทตอนคืนคือเขาไม่หลับไม่นอนเขาจะมานอนตอนช่วง6 โมงเช้าถึงประมาณบ่าย
ๆถามจริง
จริงๆพี่
เล่นเวททั้งคืนเลยเนี่ยคะ
ครับ
แล้วนอนเช้าถึงบ่ายๆ
ใช่ฮะ
ณปัจจุบันเห็นบอกว่าเป็นเจ้าโปรเจกต์มากๆแกเลิกทำโปรโมชั่นเดิมแบบจับฉลากชิงโชคแล้ว
ใช่คือตอนนี้เขาเปลี่ยนโปรโมชั่นใหม่ครับครับคือจะกินฟรีทุกวันอาทิตย์สมมติพี่แหม่มนั่งอยู่โต๊ะ3
พี่ชื่อเหมียว
พี่แหม่มพี่เหมียว
ไม่เป็นไรพี่รู้แล้วว่าตุ้ยรั่วอะไรก็ได้
คือสมมติพี่นั่งโต๊ะ1โต๊ะ2โต๊ะ3ผมจับออกมาปุ๊บเจอโต๊ะ2พี่ก็จะกินฟรีไปอะไรอย่างนี้ เฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นนะฮะ
เลิศนะเลิศนะตื่นเต้นอยากไปเนาะ
โชว์อะไรต่างๆก็ยังอยู่ครับไม่ว่าจะเปิดขวดโป๊ะ
โปรโมชั่นล่าสุดตอนนี้คือโชว์เปิดขวด
ใช่
ทำได้ทุกอย่างเลยแต่เปิดขวดมันน่าหวาดเสียวเหมือนกันนะมันอาจจะปั้วปะโดนลูกตาก
ระแทกมาโดน
แต่ลูกค้าไม่ยอมหนีไปไหนขอบอกท่านผู้ชมค่ะจะมาดูเจ้าโปรเจกต์กันอยู่เรื่อยๆนะคะพี่เอกคนนี้เฉพาะโชว์ชุดใหม่ที่ว่าหวาดเสียวมากเนี่ยหวาดเสียวขนาดไหน
มาไหมมาไหม
มารอสักครู่เดี๋ยวจะให้ดู